สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยมาก็มาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาชวนทุกคนพูดถึง1วงเกิร์ลกรุ๊ปที่ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวันคัมแบ็กแล้วนะครับนั่นก็คือวง fromis_9 นั่นเอง fromis_9 นะครับได้มีการประกาศคัมแบ็กอีกครั้งในวันที่ 17 มกราคมที่ใกล้จะถึงนี้นะครับกับอัลบั้มใหม่มินิอัลบั้มชุดที่ 4 นะครับโดยใช้ชื่อมินิอัลบั้มครั้งนี้นะครับว่า Midnight Guest นะครับและในตอนนี้นะครับหลังจากที่ fromis_9 เนี่ยได้มีการประกาศการคัมแบ็กนะครับแล้วก็ได้มีการปล่อยคอนเซปต์อัลบั้มต่างๆออกมาเนี่ยทำให้ตอนนี้นะครับ fromis_9 เนี่ยสามารถที่จะทุบสถิติของตัวเองไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ายอดพรีออเดอร์มินิอัลบั้ม Midnight Guest ในครั้งนี้นะครับมียอดสั่งซื้อล่วงหน้าทั้งหมดเนี่ยมากกว่า 80,000 อัลบั้มเลยนะครับโดยใช้เวลาไปทั้งหมดเพียงแค่ 5 วันเท่านั้นเองจากวันที่ได้มีการเปิดจองอัลบั้มนะครับวันที่ 30 ธันวาคมมาจนถึงวันที่ 3 มกราคมนะครับซึ่งการทำลายสถิติครั้งนี้นะครับของ fromis_9 กับมินิอัลบั้ม Midnight Guest เนี่ยก็เป็นการทำลายสถิติอัลบั้มเดิมนะครับนั่นก็คือ Nine Way Ticket ที่ทำยอดสูงสุดไว้ทั้งหมดก่อนหน้านี้ 37,000 อัลบั้มนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นยอดที่เพิ่มมาจากยอดเดิมเนี่ยก้าวกระโดดมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าการย้ายค่ายใหม่ในครั้งนี้ของ fromis_9 เนี่ยก็มีข่าวดีออกมาต้อนรับกันเยอะแยะเลยนะครับแฟนๆเนี่ยก็ดีใจกันมากๆเลยที่ fromis_9 เนี่ยเติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีคนคอยสนับสนุน fromis_9 เนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมด้วยทำให้ยอดพรีออเดอร์อัลบั้มใหม่ในครั้งนี้เนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเป็นเท่าตัวเลยนะครับหลังจากที่ข่าวนี้นะครับได้มีการถูกเปิดเผยออกมาผ่านทางเว็บไซต์ข่าวต่างๆในเกาหลีนะครับแฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นรวมไปถึงเข้าไปแสดงความยินดีกับข่าวนี้ของ fromis_9 กันมากมายเลยทีเดียวหนึ่งคอมเมนต์นะครับได้มีการบอกว่านี่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆสำหรับ fromis_9 ตั้งแต่ย้ายค่ายมาก็มีแต่อะไรดีๆเกิดขึ้นอยู่เสมอเลยขอให้อนาคตต่อไปนี้สดใสขึ้นเรื่อยๆเลยนะ fromis_9 อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้มีการบอกว่านี่ฉันลุ้นมากเลยนะหวังว่าครั้งนี้ยอดขายอัลบั้มของ fromis_9 จะทะลุแสนนะอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้บอกไว้ว่ามีแนวโน้มมากๆเลยที่ยอดขายจะสูงขึ้นเรื่อยๆเผลอๆอาจจะแตะแสนเลยนะสำหรับมินิอัลบั้มครั้งนี้มาสู้ไปพร้อมๆกับ fromis_9 กันนะทุกคนนี่นะครับก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แฟนคลับเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็มาร่วมยินดีนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมาลุ้นกันมากๆเลยนะครับว่าให้อัลบั้มครั้งนี้เนี่ยมียอดขายมียอดสั่งซื้อเนี่ยทะลุแสนนะครับโดยก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาลุ้นให้ยอดขายเนี่ยแสนแตกกันเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับการคัมแบ็กในครั้งนี้นะครับของ fromis_9 เนี่ยก็เป็นการคัมแบ็กด้วยมินิอัลบั้มชุดที่ 4 นะครับที่มีชื่อว่า Midnight Guest นั่นเองใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของ fromis_9 หรือว่าอยากสนับสนุน fromis_9 นะครับก็สามารถสั่งซื้อหรือว่าสั่งพรีออเดอร์มินิอัลบั้ม Midnight Guest เนี่ยได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็มารอติดตามนะครับวันคัมแบ็กอย่างเป็นทางการของ fromis_9 ในวันที่ 17 มกราคมนี้กัน นอกจากจะเป็นการคัมแบ็กกับการย้ายค่ายใหม่ของ fromis_9 แล้วนะครับ ครั้งนี้ถ้าหากว่าได้เพลงปังๆเนี่ยเราเชื่อว่า fromis_9 เนี่ยจะสามารถขยับขึ้นมาจากจุดเดิมที่อยู่ตอนนี้เนี่ยได้มากเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็มารอลุ้นแล้วก็มารอเป็นกำลังใจให้กับ fromis_9 กับการคัมแบ็กครั้งนี้กันได้นะครับทุกคน หากว่ามีเรื่องราวข่าวสารอะไรเกี่ยวกับ fromis_9 เนี่ยเราจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนรับทราบกันทางอมก k-pop เลยนะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของ fromis_9 และได้มีการพรีออเดอร์อัลบั้มนี้ไปแล้วนะครับก็มาบอกกันได้เลยนะครับทุกคนสำหรับในคลิปหน้านะครับเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับวงการ K-POP มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่เราเนี่ยนำข่าวสารต่างๆมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับ fromis_9 และก็แฟนคลับของ fromis_9 เลยนะครับที่สามารถจะทำลายสถิติของตัวเองไปได้อีกหนึ่งขั้นแล้วนะครับหลังจากนี้ก็ขอให้ fromis_9 เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ทำลายสถิติต่างๆของตัวเองเนี่ยทุบไปเรื่อยๆเลยนะครับอมก K-POP ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ fromis_9 ในการคัมแบ็กครั้งนี้แล้วก็ยินดีด้วยนะครับกับสถิติใหม่ๆต่างๆที่เกิดขึ้นกับ fromis_9 นะครับยังไงกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ